บทแรกที่เราจะเรียนวันนี้ครับอ่ะหาอะไรก็ตามมาจดกันแล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้ชี้นะครับเราจะเรียนเรื่องเซตอ่าบทแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะครับคือเซต จริงๆถามว่าม .สี่ เทอมหนึ่งมีบทเยอะไหมส่วนใหญ่ม .สี่ เทอมหนึ่งจะเรียนกันทั้งหมดสามบท สามบทก็จะมีบทแรกคือเซต บทที่สองคือตรรกศาสตร์บทที่สามคือจำนวนจริงแต่ว่าอีกสองบทนั้นเอาไว้ก่อนบทแรกที่พี่เชื่อว่าทุกคนเวลาจะเจอเมื่อเปิดเทอมไปคือเรื่องเซต เซตเนี่ยพี่เห็นหลายคนเนี่ยบอกว่าเคยได้ยินมาบ้างแล้วน้องเคยได้ยินเรื่องเซตมาไหม นะครับเออมันคืออะไรมันยากไหมเอาพูดตรงๆนะเซตคือบทที่กระจอกที่สุด พี่ใช้ว่ากระจอกที่สุดเพราะว่าเนื้อหามันน้อยแล้วก็มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใส่มาให้หนูเรียนบทแรกเพื่อให้หนูเนี่ยรู้สึกว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเอออ่ะประมาณแบบให้น้องชิมลางก่อนแล้วเดี๋ยวพอตรรกศาสตร์กับจำนวนจริงจะยากขึ้นทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเซตเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างมันมีเนื้อหาทั้งหมดสามเรื่องครับ ถ้าน้องรู้สามเรื่องเนี่ยพี่กล้ารับประกันเลยเซตน้องสบายทำข้อสอบได้เต็มทุกข้อถ้ารู้สามเรื่องนี้สามเรื่องเลยแม่งอ่ะจดก่อนเรื่องที่หนึ่งเรื่องของสมาชิก ทุกคนต้องรู้สมาชิก เรื่องที่สองก็คือเรื่อง subset subset เรื่องที่สามคือเรื่อง power set อ่า power set เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของหัวข้อแรก งั้นเวลาเรียนเรียนให้ครบสามเรื่องเรียนสมาชิกเรียน subset เรียน power set ถ้าหนูเรียนสามเรื่องนี้แล้วเนี่ยแล้วเข้าใจเนี่ยพี่รับประกันนะครับเซตหัวข้อแรกก็จะผ่านไปด้วยดีนะครับอ่ะนั่งเลยนะครับหัวข้อที่สองนะครับคือเรื่องของนะครับ operation อันนี้ขออนุญาตใช้คำภาษาอังกฤษแล้วกันนะฮะ ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าการดำเนินการ พูดตรงๆนะพี่ไม่ค่อยชอบคำภาษาไทยมันฟังแล้วมันไม่ค่อยเก็ตแต่ว่าถ้า operation เนี่ยมันจะฟังง่ายนะ operation ก็คือการดำเนินการในเซตก็จะมีเรื่องการดำเนินการนะครับที่เราจะต้องเอามาใช้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยเจาะรายละเอียดทีนึงแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นเรื่อง operation เรื่องที่สามครับคือเรื่องการหาจำนวนสมาชิก การหาจำนวนสมาชิก เราจะปิดท้ายเรื่องเซตเรื่องการหาจำนวนสมาชิก ถ้าน้องหาจำนวนสมาชิกเป็นแล้วก็หาได้เราก็จะทำเซตได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆครับเซตมีสามหัวข้อ เวลาไปเรียนที่โรงเรียนนะครับพยายามดูว่าคุณครูกำลังสอนหัวข้อไหนถ้าครูสอนสมาชิก subset power set หัวข้อแรก ถ้าครูกำลังสอนเรื่อง operation หัวข้อสองถ้าครูกำลังจะหาจำนวนสมาชิกนั่นแปลว่ากำลังจะจบเซตแล้วเพราะฉะนั้นเราเข้าใจหัวข้อแล้วนะงั้นเรามาเรียนเรื่องแรกก่อนเลยครับวันนี้เราอยากจะเรียนเรื่องสมาชิก subset power set ก่อนเลยครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเนื้อหาเราดีกว่าอ่ะ อันดับแรกมาพูดถึงที่มาของเซตก่อนอ่ะจดคำนี้ครับที่มาเซต จะเล่าให้ฟังว่าเซตมาจากไหนเราจะได้รู้ว่าเราเรียนเซตไปทำไม ที่มาของเซตเนี่ยนะครับมันมาจากการนะครับใส่ปีกาอย่างนี้ครับ เนี่ยใส่ปีกาอย่างนี้ครับน้อง น้องเขียนไปเลยปีกาหน้ากับหลังเนี่ยเป็นการบอกว่าเนี่ยคือเซต เพราะฉะนั้นหนูจำไว้นะเซตต้องมีปีกา สิ่งที่อยู่ในเซตนี้เราเรียกมันว่าสมาชิก อ่าเขียนไปเลย อะไรก็ตามที่อยู่ข้างในเนี่ยเราเรียกสมาชิก สัญลักษณ์สมาชิกจะใช้คล้ายๆตัว E มาจากคำว่า member เพราะฉะนั้นถ้าหนูเห็นตัว E เมื่อไหร่ขอให้น้องรู้ว่ามันคือสมาอะไร สมาชิกยกตัวอย่างง่ายๆครับพี่อุ๋ยมีเซต A จ้าโจทย์ตัวอย่างเลยค่ะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าอ่าเขียนใหม่ครับ เซต A ของพี่มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าสังเกตว่าสมาชิกของพี่ข้างในมีทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวแต่ละตัวกั้นด้วยลูกน้ำหรือคอมมานั่นเองแสดงว่าตอนนี้สมาชิกมีสี่เขียนไปเลย เอ็น เอ เท่ากับสี่ N ตัวเล็กหมายถึงจำนวนสมาชิกเขียนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาข้อสอบถามว่า เอ็น เอ มีกี่ตัวตอบไปเลยว่าสี่ตัวจบ สี่ตัวมีใครบ้างหนึ่งมีไหม มีเพราะฉะนั้นเขียนไปครับหนึ่งเป็นสมาชิก A สองมีไหม มีสองเป็นสมาชิก A สามมีไหม มีสามเป็นสมาชิก A สี่มีไหมน้อง สี่ไม่มีถ้าไม่มีต้องขีดเฉียงอย่างนี้สี่ไม่ใช่สมาชิก A ห้ามีไหมน้อง มีห้าเป็นสมาชิก A อ่ะทุกคนจด นะครับที่ให้จดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาลืมจะได้กลับมาอ่านรู้เรื่อง นะครับการจดด้วยลายมือน้องเองเนี่ยมันจะเป็นของน้อง ถ้าน้องไปดูที่พี่เขียนไว้แล้วมันจะเป็นของพี่เพราะฉะนั้นจดด้วยตัวเองน้องนะครับเออเรียนหนังสือต้องจดด้วยลายมือเราลายมือเรามันจะเป็นของเรานะครับโอเค สรุปไหนบอกพี่ดิเซตต้องเขียนด้วยปีกอะไร ปีกามีหน้ากับหลังสิ่งที่อยู่ข้างในเรียก สมาชิกสัญลักษณ์สมาชิกใช้ตัวคล้ายๆตัวอะไร ตัว E นะฮะถ้าใครเป็นสมาชิกก็คือเป็นถ้าไม่เป็นก็ขีดเฉียงโอเคไหมนะครับอ่ะน้องว่าข้อสอบออกแบบนี้ไหม เอาไม่อันนี้ปัญญาอ่อนเข้าใจไหมมาดูครับว่าข้อสอบจะแกล้งเรายังไงบ้างลองมาดูเซต B ดีกว่าน้องเอาเขียนตามพี่นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เลย เซต B มีหนึ่ง สอง มีสาม ห้า แล้วก็มีเซตของหก อ่าเขียนไปครับ อ่าต่อไปนะเซต B นะเป็นงี้ ถามดีกว่า นะครับเพราะการถามเนี่ยทำให้พี่ได้รู้ว่าน้องเข้าใจหรือไม่เข้าใจในเซต B มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวให้เดา เดาว่ากี่ตัว ตึ๊ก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 มีทั้งหมดกี่ตัว สามตัวสามตัวมีใครบ้างสิบสองครับมีใครอีก สามสิบห้าดีมากและมีใครอีกอย่าเรียกหกต้องเรียกว่าเซตอะไร เซตหกเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสมาชิกสามตัวเขียนไปเลย เอ็น บี เท่ากับสาม นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่าเลขหนึ่ง สองมันไม่มีคอมมาต้องอ่านรวมกันเป็นตัวเดียวสิบสองเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นจำไว้นะการไม่ใส่คอมมามันหมายความว่าพวกนั้นคือตัวเดียวกันชัดเจนไหม เออต้องระวังให้ดี เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าอะไรเป็นสมาชิก นะครับ อย่างถ้าสมมติพี่เขียนเซต C ว่าเฮ้ยน้องพี่มีเซต C เว้ย ประกอบด้วยหนึ่ง สอง สาม ห้าถามตรงๆไม่อ้อมค้อมอย่างนี้สี่ตัวหรือหนึ่งตัว หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเขียนไปแล้วว่า เอ็น ซี เท่ากับหนึ่งตัวและตัวนั้นชื่อว่าอะไร หนึ่ง สอง สาม ห้าหรือน้องจะตอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก็ได้จบนี่แหละคือสมาชิกเซต C เอาเขียนไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการดูเซตครับ เอาง่ายๆเลยนะอย่าไปเครียดเซตคือสิ่งที่มันเขียนแทนด้วยปีกาอะไรอยู่ในเซตเราเรียกสมาชิก แล้วสมาชิกถ้ามันแยกกันต้องกั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาชัดเจนไหม นะครับอ่ะโอเคทีนี้มีเรื่องน่ากลัวมาบอก นะครับให้น้องจด C ให้เรียบร้อยแล้วที่พี่ใจดูเซตต่อไป นะครับ สอนเร็วไปไหม เร็วไปบอกนะเออคุยกันได้เอออย่าไปเครียด บางทีพี่ไม่เข้าใจนะทำไมเวลาน้องเรียนหน้าตาเครียดเครียด บางคนบอกเรียนไม่เครียดพี่สอบเครียด จริงเหรอจริงไหมสอบเครียดจริงไหม อ่าหวังคะแนนไงเออเราหวังว่าจะได้คะแนนดีๆมันก็ต้องเครียดดีน้องเออ ดีไหมถ้าเรียนหนังสือแล้วไม่ต้องสอบน้องว่าดีไหม โอ้ยเฮียแม่งเป็นการเรียนในฝันกูเลยเนี่ยถ้าเรียนแล้วไม่สอบเฮ้ย จริงนะถ้าเรียนไม่สอบนี่ดีเลยนะ เอาแค่ว่าเรียนกับไม่เรียนกันได้เลย ไปดูเซตดีครับอ่าไปดูเซตดีครับ อ่ะไม่เป็นไรน้องเราก็ทำเท่าที่เราทำไหวได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ขอให้ทำเต็มที่ทุกคนดูเซตดีครับ พี่จะให้น้องเขียนเซตดีเป็นปีกาครับ ข้างในมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขสองมีเลขสามมีเลขสามมีเลขสามครับ อ่าจดตามครับ ผมมีคำถามหลังจากที่น้องจดเซตดีเสร็จแล้ว ในเซตดีมีสมาชิกกี่ตัว ระหว่างหกตัวกับสามตัวให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะตอบกี่ตัวทำไมไม่ตอบหกตัวเพราะ มันเป็นตัวเดียวกันครับน้องจำกติกาไว้นะถ้าสมาชิกซ้ำกันเราถือเป็นกี่ตัว ตัวเดียวค่ะต้องตอบสามดีมาก จริงๆถ้าหนูจะตอบหกโดนหลอกก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าบางทีเราก็นับหมดเข้าใจไหมแต่ให้จำไว้นะถ้าตัวซ้ำกันจะนับแค่หนึ่ง ซ้ำกันนับแค่หนึ่ง เขียนไหมครับซ้ำกันซ้ำกันนับแค่หนึ่งตัว อย่าไปโดนข้อสอบหลอก งั้นพี่ถามหน่อยว่าพี่สามารถเขียนเซตดีเขียนแบบนี้ได้ไหม หนึ่งคอมมาสองคอมมาสามได้ไหม ได้เพราะมันคืออันอะไรกัน อันเดียวกันหนูจำไว้นะมันชอบมีข้อสอบถามว่าระหว่างเซตที่มีเลขซ้ำกับเลขเซตที่มีไม่ซ้ำเนี่ยใช่อันเดียวกันไหมตอบเลยว่าใช่เพราะซ้ำกันนับครั้งเดียวเข้าใจยัง เออต้องอย่างนี้ดีวะน้องเขียนไปเลยแล้วครับ เนี่ยถ้าหนูเรียนอย่างเงี้ยมันจะเรียนยากตรงไหนทุกเรื่องก็ง่ายหมดรู้กติกามันแค่นั้นเองเออ อ่ะทีนี้พี่มีเรื่องไหนน้องดูหนึ่ง ถ้าไม่พูดถึงเซต E นี่แสดงว่าพี่แย่มากแล้ว ทุกคนโจทย์เซต E ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดจุดจุด แล้วก็ปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็จุดๆๆคำถามแรกเลย ในนี้มีใครบ้าง ไปเรื่อยๆไอ้คำว่าไปเรื่อยๆของมึงนี่คือไปเรื่อยๆถึงไหน ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าให้ตอบว่ามีกี่ตัวตอบได้ไหม ตอบไม่ได้เพราะมันมีไม่จำกัดจริงไหม เราชอบแทนจำนวนที่มีมหาศาลไม่จำกัดว่า in อะไรที่เราเคยเรียนตอนม.ต้น infinity เคยได้ยินไหม เพราะฉะนั้นถ้าถามสมาชิกของ E เราจะใช้คำว่า infinity เคยเจอคำว่า infinity ไหมที่มันเป็นคล้ายเลขแปดแนวนอนอ่ะเออก็คือไม่จำกัด อ่าตัวนี้คือไม่จำกัดเราเรียกเซตนี้ว่าเซตอนันต์เขียนคำว่าอนันต์ไว้ด้วยนะครับน้อง ถ้าพ่อใครชื่ออนันต์พี่ขอโทษนะมันเคยมีนะสอนสอนอยู่พูดอนันต์พี่ พ่อผมไม่ใช่ของเล่นไอ้เชี่ย ฉันรู้ไหมล่ะพ่อหนึ่งชื่ออนันต์ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้ล้อเล่นเออแต่ผมเอาชื่อพ่อพี่มาเล่นโอ้ยสัตว์ แต่ชื่ออนันต์ก็มีเยอะเหมือนกันนะอันนี้ต้องขอโทษนะเออนะครับ อ่ะสรุปคือเซต E เขาเรียกเซตอนันต์ทำไมเรียกเซตอนันต์เพราะ มันมีสมาชิกนับไม่ถ้วนถูกต้องนะครับและเซต D เป็นเซตอนันต์ไหมเซต D เมื่อกี้ ไม่เซต B เซตอนันต์ไหมพวกนี้ ไม่จำไว้เลยนะทั้งหมดที่เราเรียนมาเนี่ยเขาเรียกว่าเซตจำกัด พวกนี้เขาเรียกว่าเซตจำกัดใช้คำว่าคำว่าจำกัดไว้เลย คำว่าจำกัดแสดงว่าสมาชิกมันสามารถนับได้ว่ามีกี่ตัว เช่นนับได้สี่ตัวนับได้สามตัวนับได้หนึ่งตัวนับได้สามตัว โอเคนะ ขอโทษทีนะวันนี้เราเรียนห้องนี้มันอาจจะหนวกหูหน่อยเดี๋ยววันวันอังคารวันพฤหัสเราจะเรียนห้องจริงนะ ไหวป่ะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์เด็กประถม กูจัดการได้โหกับเด็กนี่กูโคตรเก่งเลยมึงเออเดี๋ยวไอ้น้องเป็นเฮียอะไรทราบ พ่ออยู่นะ <laughs> อันนี้คือเซตอนันต์โอเค งั้นถามดีกว่าในเซตอนันต์มีเก้าไหม มีไหม มีมีหนึ่งร้อยไหมอ่ะถามตรงๆหนึ่งร้อยมีไหมในนี้มีสมาชิกไหม มีเก้าพันเก้าหมื่นไอ้เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามีไหมในนี้ มีศูนย์มีไหมน้อง อ่ะทำไมศูนย์ไม่มีไหนบอกมีทุกตัว เพราะมันเริ่มต้นที่หนึ่ง <laughs> ก็ตอบง่ายๆแค่นี้แหละโอเคนะอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าชัดเจนนะสรุปตอนนี้น้องรู้จักเซตอนันต์แล้วนะและแน่นอนปิดท้ายด้วยเซตสุดท้ายนี้ครับ เซต F ครับ เดี๋ยวจะดูว่าใครตอบถูก แน่ๆ ที่น้องกำลังเห็นนี่คือหน้าตาของเซต F เล่าให้ฟังหน่อยเซต F มีสมาชิกคือใคร ไม่มีเอาทำไมไม่มีเพราะ มันเป็นเซตว่างมันไม่มีอะไรเลยพี่นี่มันเซตว่างพี่อุ๋ย คำว่าเซตว่างคือไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ข้างในเลย สัญลักษณ์เซตว่างเขาจะเขียนอย่างนี้ครับเราสามารถเขียนเซตว่างเป็นกลมๆและขีดเฉียงได้ นะครับอันนี้คือเซตว่าง ถ้ามีคนถามว่าเซตว่างมีสมาชิกกี่ตัวตอบว่า ศูนย์ตัวดีมากศูนย์ จำไว้เลยตอบศูนย์ ถ้าเซตว่างมีศูนย์ นะครับ และคำถามสุดท้าย ไหนมึงไหลสุดท้ายแล้วเนี่ย เซตว่างเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ ให้น้องเดา ข้อสอบมันเคยถามนะที่โรงเรียนเซตว่างคือเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ จำจำนันอะไรนะ จำกัดไอ้เหี้ยจำนันขนลุกจำกัดเพราะมันมีสมาชิกศูนย์ตัวเอาเขียนไว้ด้วย อย่ามาผสมกันเป็นจำนันนะไม่เอานะ อนันต์ก็คืออนันต์จำกัดก็คือจำกัด มีคำถามเล่นๆ เซต G อันนี้ถามเล่นๆนะ ตอบผิดไหมว่า หนึ่งสองสามจุดจุดจุด คำถามเซต G ถามว่า G เป็นเซตจำกัดหรือเป็นเซตอนันต์ ถ้าตอบเซตจำกัดต้องบอกได้ว่ามีกี่ตัว หนึ่งตัวเก่งมากตัวนั้นชื่อว่า ก็คือก้อนเซตหนึ่งสองสามจุดจุดจำไว้อันนี้เขาเรียกนับเป็นหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นนะครับเซต G นะครับเราจะมีสมาชิกหนึ่งตัวเป็นเซตจำกัด อ่า นั่งได้เลยนะครับผมวันนี้แอดอาร์ตกันหน่อยนะเพราะว่าห้องยังเป็นห้องห้องเดิมอยู่เดี๋ยววันพฤหัสจะเป็นห้องใหม่ น้องมีชีตยัง โอเคนะครับผมอ่ะกำลังลืมต้นเรื่องเซตอยู่เลย เรียบร้อยอ่ะสรุปไหนกติกาสรุปให้พี่ฟังหน่อยว่าเซตมีสองแบบคือเซตอะไรกับเซตอะไร อนันต์กับเซตจำกัดเซตอนันต์คือ สมาชิกมันเออไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเป็น infinity เซตจำกัดคือ นับได้ว่ามีกี่ตัวเซตว่างถือเป็นเซตจำกัดไหม เป็นเพราะมี ศูนย์ตัวโอเคนะจะมีกี่ตัวก็ใส่ไปสิ่งที่อยู่ในเซตเราเรียกสมาอะไรครับ สมาชิกจบนะ มีแค่นี้นะอ่าชัดเจนนะครับทีนี้ครับอยากจะพาน้องไปทำข้อสอบกัน นะครับพร้อมยัง เอายัง พูดถึงข้อสอบแล้วคุณคุณตื่นเต้นอีกแล้วว่าขอรู้แล้วคุณจะไปกลัวอะไรทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้แค่นั้นเองเออ น้องทุกคนไปดูข้อที่หนึ่งครับ อ่าทุกคนดูข้อหนึ่ง ดูข้อหนึ่งในชีตเลยนะ ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าให้พิจารณาข้อความแล้วตอบว่าถูกหรือผิด ถ้าถูกใช้ตัวอะไรดีสัญลักษณ์เอาแบบไหนดีถ้าถูก ติ๊กถูกงี้ถ้าผิด กากบาลอ่าโอเคงั้นตามนั้นก็คือน้องถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดแต่มีการกำหนดเซต A มาให้ทุกคนไงนะครับเซต A ของน้องมีสมาชิกคืออะไรบ้างไล่มาตัวแรก A A เฉยๆตัวที่สอง เซต A ตัวที่สาม เซต B ตัวที่สี่ เซต บี ซี สรุปมีทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวเขียนไป เอ็น เอ เท่ากับสี่อันนี้โจทย์ไม่ถามแต่พี่เสือกอยากจะรู้เอง เอ็น เอ เท่ากับสี่ ตอนนี้เราทำข้อแรกอยู่นะมีสี่ตัวมี A เซต A เซต B และเซต บี ซี ชัดเจนนะ เราจะมาตอบคำถามสิบข้อแรกตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสิบ พร้อม อ่ะเรามาเริ่ม หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่เครียดไม่เครียด หนึ่งจุดหนึ่ง ถามว่า A เล็กเป็นสมาชิกของเซต A เป็นคำพูดที่ถูกหรือผิด ถูกตัวไหนของสี่ตัว ตัวแรกสิน้องถูก ดี หนึ่งจุดสอง B เล็กเป็นสมาชิกของเซต A ด้วย ผิดเพราะมันไม่ได้ใส่ปีกอะไร ปีกานี่ตาดีมากผิด เขียนสัญลักษณ์ไม่เป็นสมาชิกไปด้วยขีดเฉียงไปเลยผิด อีกทีได้ไหมทำไมมันผิด มันไม่มีปีกาสมาชิกมันต้องเป็นเซต B จริงไหม อย่าไปโดนหลอกใช่นะดีมากน้อง หนึ่งจุดสาม เซต A เป็นสมาชิกของ A จริงไม่จริงตอบ จริงถูกตัวที่เท่าไหร่ไอ้น้อง ตัวที่สองเออระบุตัวด้วยดีพี่ชอบ ต่อมา หนึ่งจุดสี่ เซต B เป็นสมาชิกของ A ด้วยอันนี้ถูกไหมถ้าใส่เซต ถูกตัวที่เท่าไหร่น้อง ตัวที่สามเฉียบ หนึ่งจุดห้า เซต เอ บี เป็นสมาชิกของเซต A ด้วย ผิดมันต้องเป็น A เฉยๆจริงไหมหรือไม่ก็เป็นเซต A เฉยๆหรือเซต B เฉยๆเราไม่มีหน้าตาเซต เอ บี ถ้าเป็นหน้าตาเซต บี ซี ได้ไหม ได้ตัวที่สี่อ่าแสดงว่าน้องรู้ว่านี้ผิดเอาอย่างนี้ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดสิบ ใส่เองเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าถูกหรือผิดอย่าเพิ่งนำข้อสิบเอ็ดนะเอาแค่ถึงสิบก่อนนะเพราะเราเรียนแค่สมาชิกใจเย็น อ่ะทีนี้เรามาเฉลยกันพร้อมนะ มั่นใจไหม หนึ่งจุดหก ชอบจริงเวลาถามมั่นใจไหมน้องใส่หัวเนี่ย หนึ่งจุดหก เซต A กับเซต B ต่างเป็นสมาชิกของ A ทั้งคู่จริงไหมอันนี้ จริงดิเพราะเซต A ก็คือตัวนี้ไงตัวที่สองไงเซต B ก็คือตัวที่สามไงเพราะฉะนั้นถูกทั้งคู่ นะฮะเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหก ถูกอ่าติ๊กไปเลยครับถูก หนึ่งจุดเจ็ด เซต บี ซี ก็เป็นสมาชิกด้วยใช่ไหมอันนี้ ถูกตัวสุดไหน ตัวสุดท้ายเฉียบ เห็นไหมทำเองก็ทำเป็น หนึ่งจุดแปด เลยน้อง เซตของเซต บี ซี เป็นสมาชิกเหรอ ไม่เป็นอะไรเกิน เซตมันเกินปีกามันเกินอีดอกมึงบีดแล้วมึง ปีกาเกิน นะปีกาเกินเขียนคำว่าปีกาเกินไปด้วยเออ เรียบร้อย หนึ่งจุดเก้า เซต A เป็นสมาชิกของเซต A พี่คะอันนี้คืออะไรคะ ถูกหรือผิด เซต A คือใคร ก็คือตัวมันเองทั้งก้อนนี้ใช่ไหมทั้งก้อนนี้เลยใช่ไหม ทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยคือเซต A ทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ย เขาบอกว่าทั้งก้อนเนี่ยอยู่ข้างในตัวมันเองใช่เหรอ พี่ถามง่ายๆถ้าพี่เขียนอย่างเงี้ย A มีสมาชิกกี่ตัว ชื่อ ชื่อหนึ่ง พี่ถามว่าเซตหนึ่งจะเป็นสมาชิกในตัวมันเองได้ไหม ไม่ได้เพราะมันมีปีกาเกินจริงไหมเพราะฉะนั้นการพูดว่า A เป็นสมาชิก A เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ประโยคนี้ผิดเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในเซตมันดิถึงจะเป็นสมาชิกจริงไหมล่ะ เอาใหม่สิ่งที่อยู่ในเซตเรียกสมาอะไร สมาชิกเราจะบอกว่าตัวมันอยู่ในตัวมันไม่ได้จริงไหมนะครับเพราะตัวมันมีปีกาเข้าใจยังเพราะฉะนั้นคำพูดว่า A เป็นสมาชิก A เป็นคำพูดที่ผิดแน่นอน ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียนคำนี้ไปเลยผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ต้องไปสนใจเลยผิดแน่นอน เออ อย่าไปโดนมันหลอก ไอ้คำเนี่ยชอบออกข้อสอบหลอกเด็กม .สี่ ระวังไว้เวลาสอบเก็บคะแนนเปิดเทอมไปอะนะครับเชื่อไหมว่าเพื่อนน้องที่เขาไม่เรียนมาโดนอันเนี้ยหลอกประจำนะครับเพราะไปเข้าใจว่า A อยู่ใน A เข้าใจไหมมันดูคลับคล้ายคลับคาเพราะฉะนั้นเปิดเทอมไปบอกเพื่อนไหม อ๋อ เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงต้องช่วยเพื่อนมึงดิ เราเพื่อนกันไม่เหรอ เอาแล้วถ้าเราไม่บอกเพื่อนแล้วเพื่อนเราทนเห็นเพื่อนผิดได้เหรอน้อง โหน่า โชคดีที่กูไม่ใช่เพื่อนมึงนะเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ยเออต้องช่วยกันมีอะไรต้องช่วยกันสรุป หนึ่งจุดเก้า ถูกหรือผิด ผิดอ่าเขียนไปเลยผิด ตัวเนี้ยผิด หนึ่งจุดเก้า ผิด และข้อสุดท้าย หนึ่งจุดสิบ เซตว่างเป็นสมาชิกในเซต A ถูกไหม ไม่ถูกเพราะเซต A มีสมาชิกสี่ตัวมีใครบ้าง A เซต A เซต B เซต B C มีเซตว่างไหม ไม่มีประโยคนี้ผิดจบ ตกลง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสิบ เรื่องสมาชิกจบแล้วนะ อ่ะตอบพี่ช้าสมาชิกคือสิ่งที่อยู่อะไร อยู่ในข้างในเซตเข้าใจไหมต้องอยู่ข้างใน ตัวมันเองจะอยู่ในตัวมันเองได้ไหม ไม่ได้จบเข้าใจนะโอเคจบนะเรื่องสมาชิกมีแค่นี้